สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมีส่วนขนานกันหลายส่วน AD XY BC ขนานกันหมด นะครับ อัตราส่วนระหว่าง AX กับ BX เป็น3ต่อ1หมายความว่า AX จะยาว3 BX จะยาว1หน่วยถ้ายาวนะครับถ้ายาวแค่นี้ AD มีค่า8เซนติเมตรที่ของจริงนะครับ8เซนติเมตร XY ของจริงก็คือ14เซนติเมตรคำถามถามว่าและ BC มีค่าเท่าไหร่นะครับใช้สูตรต้นแบบเพียวๆเลยนะครับแต่สูตรต้นแบบมองไม่เห็นนะฮะสูตรต้นแบบมองเห็นตรงนี้ฮะพวกเรามองเห็นไหมฮะฟ้าบนี่ เห็นสามเหลี่ยมที่มันเปรียบเทียบกันได้ตรงนี้นะครับขออนุญาตเอาสามเหลี่ยมอันแรกออกมาก่อนนะครับ สามเหลี่ยมตัวแรกก็คือสามเหลี่ยมนี้ครับ นะฮะ อีกอันหนึ่งฮะ นะฮะ นี่ สามเหลี่ยมตัวแรกนะครับฟ้าบที่เราเห็นชัดๆก็คือการเทียบอัตราส่วนนะครับถ้าเกิดด้านนี้ยาว3นะครับด้านนี้ยาวเท่าไหร่ก็นี่ไงฮะ3บวก1ยาวขึ้น4นี่ยาวขึ้น4นี่ไง ถูกไหม4เอาบวกกัน แล้วไงแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ด้านล่างนะครับจุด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 14ใช่ไหมฮะด้านนี้8แสดงว่าที่เศษเหลือทั้งสองข้างนี้ เกิดจากการเอา14ลบ8 14ลบ8ได้6ฮะแต่แบ่งสองข้างเท่ากันนะครับกลายเป็น3ฮะ ดังนั้นด้านนี้มีค่าเท่ากับ3ครับต้องทำอย่างไรนะครับเทียบบัญญัติยางง่ายๆฮะ ดูนะฮะ3เป็น3เอาอะไรคูณฮะเอา1คูณเพราะฉะนั้น4ก็มีค่าเป็น4ด้วยฮะเอา1คูณ ดังนั้นด้านล่างมีค่าเท่ากับ4 4อยู่ตรงไหน4อยู่ตรงนี้ฮะ4ด้านนี้ก็สมมาตรกัน ก็4ด้วยครับ ตรงกลางฟ้าบ8ฮะดังนั้นคำตอบตอบ4บวก8เป็น12 12บวก4เป็น16เป็นคำตอบครับ